มาร่วมกิจกรรมของอำเภอเวียงแก่นนะคะ ในการ kick off นะคะ การเปิดการตลาดออนไลน์นะคะ โดยทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็มีในเรื่องของกล่องบรรจุภัณฑ์ผลไม้นะคะ มาให้กับทางกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอของอำเภอเวียงแก่นนะคะ เราได้รับมานะคะแล้วก็จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่จัดสรรกล่องมาให้กับจังหวัดเชียงรายเนี่ย ทั้งหมดจำนวนหลายหมื่นกล่องเนาะแล้วก็เราก็มอบให้กับ เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอของอำเภอเวียงแก่นเนี่ยรู้สึกจะประมาณ10,700 กล่องนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็กระจายไปตามทั้งสองตำบลนะคะ ทั้งตำบลม่วงยายแล้วก็ตำบลหล่ายงาวนะคะ ก็วันนี้ก็ทาง สหกรณ์จังหวัดนะคะ ร่วมกับทางสภาเกษตรกร ก็จัดพิธีเปิด Kick Off นะคะ ในการเปิดตลาดออนไลน์ส้มโอนะคะ แล้วก็มอบกล่องให้กับเกษตรกรมารับกล่องในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะแจกไปคนละ 20 กล่องก่อนนะคะ วันนี้ก็มีเกษตรกรมารับล้นหลามมากมายค่ะ ก็คาดว่ากล่องนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ได้นำไปใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ในช่วงที่ปีนี้เนี่ยส้มโอเนี่ยติดผลเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยเกษตรกรบรรเทาความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสที่มาร่วมโครงการ Kick Off เนาะก็ต้องขอขอบคุณทางพาณิชย์สภาเกษตรที่ช่วยนะครับ ที่ช่วยเกี่ยวกับกล่องที่ชาวสวนจะได้ส่งออกครับ
วันนี้ได้มาร่วมชมสวนของสมาชิกสภาเกษตรกรอำเภอเวียงแก่นนะครับ ซึ่งเราได้มาร่วมกับพาณิชย์ไปรษณีย์ในการที่มาประสานเชื่อมโยงประสานงานงานบูรณาการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะปีนี้ส้มโอนะครับส้มโอเวียงแก่นของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดมากเกินควรนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของราคาที่จะออกสู่ตลาดเนี่ยมีปัญหาราคาตกต่ำนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ว่าสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายนั้น ซึ่งเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องเชื่อมประสานนะครับในการแก้ไขปัญหาของภาคเกษตรกรรมของเรา โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเราต้องมาเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายของกระทรวงพาณิชย์ของไปรษณีย์ทั้งท่านนายอำเภอหรือเกษตรกรเองเนี่ยวันนี้เรามา kick off ในเรื่องของทำการตลาดออนไลน์ของส้มโอเวียงแก่นในวันนี้ครับ ซึ่งส่วนของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายเองเรานั้นเราได้ประสานกับสภาเกษตรกรระดับอำเภอเชื่อมประสานในการที่จะนำกล่องนะครับพัสดุของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้กับกลุ่มเกษตรกรอำเภอเวียงแก่นจำนวน 1,500 ใบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในการที่จะบรรเทาในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรของจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณครับ